กรุณาอย่าตัดหน้ารถนะครับเพราะเดี๋ยวอันตรายนะครับ เราจะเดินทางไปที่ลานคนเมืองนะอย่าเพิ่งเบียดอย่าเบียดรถระวังนะครับระวัง ระวังอันตรายนะครับ ระวังรถนะครับ อย่าขอร้องเหมือนเดิมนะครับอย่าตัดหน้ารถนะครับอย่าตัดหน้ารถนะครับแล้วก็ระยะห่างออกจากตัวรถนิดนึงนะครับ